แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใส นุ่มอ่อน
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
ชิงช้าสวรรค์เสาร์นี้พบกับการแข่งขันรอบชิงแชมป์ประจำฤดูหนาวระหว่างโรงเรียนบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ และโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจังหวัดขอนแก่น สนุกสนาน เข้มข้น ซาบซึ้ง ลุ้นระทึก
และแชมป์ประจำฤดูหนาว ได้แก่ โรงเรียน
เสาร์นี้ห้ามพลาด